ออกมาจริงๆด้วยท่านผู้ชมทุกมีเกียรติเร็วทันใจไวทันตาเห็นไหมครับว่าในนามเจ้าสาวเมืองเพชรสายน้ำสีแดงจะเป็นสีแดงเดือดได้กันหรือไม่เมื่อมีคนสวยเป็นกระดูกชิ้นใหญ่เป็นก้าวขวาคอคนสวยเมืองเพชรพยายามไปบนไฟบี้ล่องน้ำสีน้ำเงินการันตีว่าเที่ยวนี้จะเอาชัยชนะให้ได้เดี๋ยวก็จะรู้ใครหมู่ใครจ่าใครผู้ว่าใครอำเภอใครจะอยู่หรือใครจะไปเห็นไหมนะน้ำฝนกุใจฝุ่นตลับกุตลาดฝุ่นปูปูป่าแหวกว่ายทารานี่ก็จะเจอว่าสาวเมืองเพชรมาหยดมาเยาะไปท่อมาท่อล่องน้ำสีแดงได้เปรียบเล็กน้อยปานกลางคนสวยเมืองเพชรพายบนไฟบี้พายจี้มาแล้ว
ใบต่อใบตาต่อตาร่องน้ำแล้วว่าสาวเอ๋ยสาวเมืองเพชรบอกว่าเที่ยวนี้มันธรรมดาซะด้วยมาเจอกับคนสวยเมืองเพชรร่องน้ำสีน้ำเงินบอกว่ารู้ตัวเป็นหลงแต่ก็ไม่ยอมแล้วตาคอตกอันตาคอตกวัดตาคอตกตีตาคอตกมีตารังตีภายหลังจะแซงนี้ได้หรือไม่ได้เมื่อมีสาวเอ๋ยสาวเมืองเพชรของท่านดาบสวัสดิ์วัฒนะหนีแล้วเว้ย
หนีแล้วหนีได้ตลอดรอฝั่งนู้นไม่ดูว่าสาวเมืองเพชรสาวเมืองเพชรตะกุยตะกายผายกระจุกกระจายแต่ว่าคนสวยไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้อำนาจบางตะบูนจะเปิดหรือยังต่างคนต่างเปิดระเบิดน้ำและสาวเมืองเพชรก็ไหลเข้า เส้นชัย
ผลการตัดสินกรรมการผู้ทรงเกียรติ จับธง สีแดง ให้รองน้ำแดง